งานมหกรรมแสดง และจำหน่ายสินค้าเกษตร เกษตรแปรรูป และอุตสาหกรรมกลุ่มภาคกลางประเทศ โมนานนทนวันที่ 4 ถึง วันที่ 8 เดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2568 เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ที่ลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายาจังหวัด ปฐม
สินค้า
ดีผลิตภัณฑ์เด่นธุรกิจดัง จากจังหวัดนครปฐมจังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดสมุทรปราการอาทิสินค้าเกษตร อัตลักษณ์พื้นถิ่นสินค้าเกษตร ปลอดภัยสินค้าแฟชั่นและไลฟ์สไตล์ส่งตรงจากผู้ผลิต มีร้านค้าผู้ประกอบการออกร้านดังต่อไปนี้ปทุมธานี บ้านพัฒนาสมุนไพรเจสมนยำแหนมข้าวหอมปทุมทอดปังคลิปนิตยาสาคูต้นสุขใจมีกรอบสมุนไพรสูตรโบราณคัญญนันท์พมัดยอมบ้านแม่เย็นแป้งน้ำเย็นและสเปรย์ปรับอากาศตาพรันดี วิสาหกิจชุมชนคนกระปานหนังแท้วิสาหกิจชุมชนตรวงข่าวบริษัทนอเชียแจคอร์ปอเรชั่นจำกัด แม่ยิ่งกระสิงโตรานโพชิตแอมากรไพลินลุงไม่อร่อยจังบริษัทไทยแบล็คฮอสเซลไวเนรีจำกัดชินเองใบอ้อยเองอัดถัดมาสกระเป๋าพากันน้ำแฮปปี้จูสน้ำโอคาโดนนทบุรี สูปาแห่เรียสแล้วยิ้มโงมุสุซับผ้าสำเร็จรูปขัดตอนชิลบีบีเจมจินรีปาทานบริษัททิพคนมิดติดวนดุดอามัสฮปินกระเป๋าแก้วบริษัทสัตบงชดตราบัวแดง สมุนไพรไทยจันโสมบริษัทโอทอตาสับพลายจำกัด สมุนไพรภูมันตราโอดกลิ่นฟิตวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแก้วภูผาบริษัทรีสโตนกันกัดอจกเอวาเดคอนภัทรพันเนจรันโปรดักซันเซ็นเตอร์เทรดิ้งร้านลำวาสินลดานครพนมบ้านสวนปันแปงปันสินคตาอาจยีนาช็อปสปักมือแม่โมปราณีตผ้าไทยแปรรูปรวมสถิตการเพื่อการพัฒนาบ้านลานแลนจักสานผักตบชวามินตีในผลิตภัณฑ์จากผ้าและงานปักส้มโอสวนประวิตรเครื่องสำอางสมุนไพรแพรวาขนบบ้าบินลุงเหน่งทรงอาขาบเขียนบริษัทบ้านเพลินฟูดจำกัด ผักออบตราดไผ่ทิพย์มีก่อไปพลูแม่ผมเองกลุ่มหัตถกรรมนครชื่นชุ่มหัตถธรรมชุมชนลาวครังบ้านดอนรวบลากัดดีสายผิดพัดพงจืรีกนกกรกนมเบื้องโบราณศาสตร์สีวิมลเครื่องหนังวิสาหกิจชุมชนปลูฟ้าผลิตภัณฑ์ผ้าเคลือบยางพารา ชวัดก่อนหุ่นขี้พึ่งรองเท้าหนังแท้นั้นลองเหยียน้ำปลาหวานสายพินแข็งหนังชูโพนโฮมเมดบายซอเตียบยำปลาทูแซบสยามปรุงสดวัดย้อนคันเดชอบทันวนเทโกมีกุริสัตตัวตันเซ็งคุดโตยำจำตัดซ้อมสู้ปอดไปโอวีแดดปิดจิตแฟนปีโกสู่นี้สามสายกิจตูนสนุดปั๊มตัดจำกวางสลมตัดดากาจำปอป่ากวนบาดก่อนเส้นถูกยาพรีองค์งานตันเจียรกอนสมังตาฟ้านานโหดเป็นเครื่องสามเคยไม่นิ่งกะปนีสดิงแชนีกบพันกาไปจะมีแต่ใบบุญวิสาหกิจชุมชนบำชุยบูมาที่เย็นปลีป่าซอนแดนบริษัทสมเด็จลาโพจำปัดรถสมเปียแป้นมองละเตเมรกพอคุ้มตาเซ็งเล่าปียังกว่าผู้ชายกายจะมาปลุกใช้หลักกันปลีจับมัดกองกลางเปียเส้นตุป่าบริษัทปนอนไปทางกายจังหวัดจงปีป่าหาตรงเบาทาปลายสวยซาลากระเป๋าบางขอสงวดมนตา